ค่ะพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สาบนาพาเดินทางมา งานศพอาจารย์เนี่ยแล้วเด้อค่ะ มาจุดธูปขอขมาอาจารย์ ไปฟังค่ะ ลูกสาวเพิ่นบอกว่าเลขขึ้นอยู่แขนอาจารย์ตัวใด ไปฟังในคลิปนี้เด้อจ้า สำหรับมือเผากะแจ้งในคลิปนี้เด้อพี่น้อง กะให้มีโชคมีหมานนำกันค่ะ อาจารย์เนี่ยเพิ่นโพดเพิ่นพายเนาะ ค่ะว่ามีโชคมีหมานได้ทำบุญร่วมกันจ้า ไปเบิ่ง บรรยากาศงานศพอาจารย์เนี่ยบุรีรัมย์ ปิดตำนานอาจารย์เนี่ย ผู้ให้หวยในช่องนี้เนาะค่ะ ที่เพิ่นอยู่กับสามนามาสามปีแล้วจ้า ไปค่ะ ไปฟังตัวเลขบ่ว่าจะเป็นฝาโลงพศเกิด ไปฟังเสียงลูกสาวเพิ่นเว้าสู่ฟังได้เลยจ้า อืม นี่เด้อค่ะเด้อพามา งานศพอาจารย์เนี่ยละจ้า คนก็เริ่มทยอยมาอยู่ค่ะ แต่ก็บ่ได้หลายเด้อค่ะ เดี๋ยวจะถามลูกสาวเพิ่นว่าเพิ่นจะเผามื้อใด ก็รอก่อนค่ะ หลายคนหลาย นี่ก็ ถามมาหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าก็รอก่อนเด้อค่ะ พ่อใหญ่มานำ ทางหลัง มื้อนี้คนก็ลงไร่ลงนาเนาะค่ะก็บ่บ่หลายปานใดจ้า ก็มาเรื่อยๆเนาะค่ะ ยังถามมาว่าสิเผามื้อใด
ว่าวันเสาร์พะนะพี่
เผาวันเสาร์
จ้าว่าวันเสาร์
วันเสาร์นี่มันตรงกับ เอ่อมื้อนี้วันที่หนึ่งเนาะ
แม่น
พฤหัสศุกร์เสาร์ สองสามวันที่สามมันตรงกับวันพระมันเผาได้บ่นาง
เอ้า พี่อ้ายเพิ่นก็อยู่นี่เดะล่ะ อั่นพี่เพิ่นว่าวันเสาร์มันเพิ่นบ่รู้ว่าวันพระติจั่งใดหนูก็บ่รู้
เอ่อมัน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 เสาร์นี่ตรงกับวันพระเดะนาง
แม่นบ่
แม่น
แต่ผู้ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าก็ว่าวันเสาร์แต่หนูก็สิว่าจั่งใดเพิ่นก็เว้าไปนำเพิ่นนะ
วันเสาร์นี่วันวันวิสาขะเลยเดะวันที่สาม
แม่นบ่
อั่นเพิ่นได้เบิ่งปฏิทินบ่
จักแล้วบ่รู้นำเพิ่น เพิ่นว่าวันเสาร์หั้นนะเพิ่นว่า
แล้วก็อั่น
บัดนี้พี่นั่นน้องเพิ่นมาแต่กรุงเทพนะพี่เพิ่นนี่เพิ่นนั่นเขาลางานบ่ได้นั่นนะเขาให้มาช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์เขาก็
จ้ะ อ๋อ
ไปเลยไปเฮ็ดงานนะพี่เขาหยุดบ่ได้นะพี่น้องเพิ่นน้องสาวเพิ่น
อืม อั่น เอฟ ซี น่ะเขาถามมาหลายว่าสิเผามื้อใดเพราะว่าอ่าสิรวบรวมเงินมาช่วย
จ้า
แต่อั่นอีหล่านี่สิให้ ทางพี่นี่รวบรวมมารึว่าสิให้เข้าบัญชี
ให้พี่ก็ได้จ้าให้พี่เรียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สิบอก เอฟ ซี เนาะอ่าให้โอนเข้าทางพี่แล้วสิได้แจ้งใบสลิปใบหยังแล้วก็
จ้า
เดี๋ยวสิรวบรวมมามื้อเผาคือสิมาส่งส่งเลาจั่งซี้นะคนว่าไวเกินซี้นะ
จ้า แม่นเลาไวอีหลีพี่เลาทรุดลงคราวเดียวเลยคันเลาไปหาหมอทันหนูว่าเลาบ่เป็นหยังเดะ
คือเลาใจแข็งโพดเนาะ
เลาอาจสิอยู่ได้โดนอยู่ แม่นจั่งใดเราก็หนูก็ว่าหนูเฮ็ดเต็มที่แล้วพี่หนูก็ลมเหล้าเลาไปอยู่เลาบ่ไปสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ
เข้าใจอยู่ดอก เข้าใจอยู่ก็เพิ่นเพิ่นก็แข็งแหน่จักหน่อยเนาะ
อือ
เอาก็ทั้งยากลูกน้อยก็ทั้งผู้เดียวนำเนาะ
แม่น จ้า
พ่อก็ดื้อแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็เลาบ่เจ็บบ่ปวดแล้วล่ะ เลาก็ไปดีแล้วแต่ว่า
แม่น
อันฝะคิดว่าเลาสิให้โชคอยู่เดะ
หนูมักอยู่เดะอันศูนย์เก้าหนึ่งหนูอันเลขโลงเลาหนึ่งศูนย์เก้าอา
เลขฝาโลงเนี่ยหนึ่งศูนย์เก้าเนี่ย
หนึ่งศูนย์เก้าหกหก
เพิ่นมาเบิดใส่วันที่หนึ่ง
เมื่อคืนนี้แหมพี่หนูซื้อเลขลาวอั่นหกสองสอง
อืม
เลขออกเก้าสองสองเมื่อคืนนี้
ติ
เตียงนอนอยู่บุรีรัมย์เลาน่ะเลา
อืมแต่ว่าเตียงที่เพิ่นนอนก็คือสองสอง
สองสองจ้ะหนูก็เลยเอาหกใส่ว่าเลาอายุหกสิบหกหั้นหนูก็เลยเอาเลขหกใส่ซั้นเดะ
อืม
หนูซื้อหกหกเอาเก้าสองสองโอ๊ยหนูเหลือใจหลาย
แต่ว่าอายุอายุก็คือหกสิบหกย่างเข้าหกสิบเจ็ดเลาเกิดพ.ศ.
จ้าหกสิบหก
หยัง
สองสี่เก้าเก้า
สองสี่เก้าเก้าอืม
เก้าเก้าก็ไปแล้วเด้ว่าหั้นงวดว่าหั้น
เมื่อคืนนี้คือไปก็แบบหลับไปซื่อๆ
แม่นหลับไปซื่อซื่อบ่อึกบ่อักบ่หยังไปซื่อซื่อหลับไปซื่อซื่อ
อืม อืม
หลับไปแบบบ่เจ็บบ่ปวดนะจ้า
แต่ว่าบ่ห่วงแล้วล่ะเนาะ
เพราะว่าเริ่มหายใจแผ่วตอนสามทุ่มเด้พี่แผ่วลงแผ่วลงค่อยลงค่อยลงหายใจห่างขึ้นห่างขึ้น
อืม อืม
จ้าไปประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งยี่สิบห้าตีหนึ่งยี่สิบห้านาที
อื ม เกิดแก่เจ็บตายก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ เลาสิบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวด
ธรรมดาละพี่เราช่วยเหลือเต็มที่แล้วแต่หมอเพิ่นยังช่วยบ่ได้
แม่น แม่น
อือ
แต่ว่าก็บ่แน่ล่ะเนาะ
อืม
โชคหมานเด้อเนี่ยที่เพิ่นบอกว่ายังจำได้อยู่มื้อนั้นไปเยี่ยมเพิ่นว่าสิเดี๋ยวออกไปสิสิเฮ็ดเลขให้เด้อว่าซั้น
<laughs>
ยังจำอยู่แบบบ่ห่วงเจ้าของนะ ยังห่วงแบบแฟนช่องอยู่จั่งซี้นะก็เลย อืม
น้อง
อืม
นุ้ยเพิ่นบ่ให้เลขเฮาจักเที่ยหลาย
จ้ะ
เฮาทดลอง ทีนี้เขาเห็นแล้วห้าสาม
อืม เห็นเลขอยู่ขาน่ะ
อยู่แขน
อยู่แขนห้าสาม
เขาสิทุ่มตัวนี้ละก็เลย
ก็บ่แน่เดะค่าเลาให้
ห้าสาม แม่นซื้อมาหลายงวดแล้วนะคะ
อืม
นำบ่ได้
แต่เลขฝาโลงก็หนึ่งศูนย์เก้าแม่นบ่จ้า
แม่นหนึ่งศูนย์เก้า
อายุหกสิบหก
หกสิบหกอย่างหกสิบเจ็ด
ย่างหกสิบเจ็ด
พศสี่เก้าเก้า
สอง สองสี่
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
สองสี่เก้าเก้า พ.ศ. สองสี่เก้าเก้า อืม อาจจะโชคหมานนำเพิ่นเนาะ เพราะเพิ่นบ่ได้ให้เลขเนาะ
แล้วสิอยู่นำบริเวณของเรานี่
อืม
มันก็เขาก็เลขดังกับผมที่เนาะเลขหนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้านี่ดังบ่ อั้นบ่
อันอันอีก
อืม ซื้อบ่ได้ อุ้ยแต่เลข
แต่ว่าซื้อได้อยู่มันถึงเครื่องค่า
เลขห้าสามนี่มักอยู่เดะ ค่าเพิ่นให้โชค
ห้าสามรูปแขนขึ้นแล้วก็เลขห้าเลขสามเบิ่งเกิงที่แขนเรา
อืม คือโผล่ขึ้นอยู่แขนเลย อืม ลองเบิ่งเด้อจ้า ค่ะแม่นว่าอาจารย์เพิ่นให้โชคเนาะ เลขอยู่แขนเพิ่นน่ะห้าสาม ค่ะแม่นมีโชคมีหมานค่ะเพิ่นให้เนาะเพราะงวดนี้เพิ่นบ่ได้ให้สดเลข
เนาะเราให้เราให้
อืม อืม
แต่ว่า
สะ
ของพระเยซูพระราชทานเพลิงศพคือ
อืม ส
มีแต่พระใหญ่ๆสำเร็จมาเผา
จ้า สรุปแล้วคือเผาวันอาทิตย์เด้อค่ะ เผาวันอาทิตย์ที่สี่เนาะ อาทิตย์ที่สี่มิถุนายนหกหก ก็ให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี จ้ะคันผู้ใดอยากร่วมบุญ หรืออยากทำบุญร่วมกับอาจารย์ครั้งสุดท้ายแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะให้ ไอ ดี ไลน์ แอดมาเดี๋ยวจะรวม เพราะบอกกับลูกสาวเพิ่นแล้วจะให้รวบรวมเงินมาแบบ มาส่งมื้อเพิ่น มื้อเพิ่นสิเอ่อเผาเลยค่ะ ก็จะได้แจ้งข่าวอีกเทื่อหนึ่งเนาะให้ add ไลน์มาเดี๋ยวสาวบ้านนาจะให้ ไอ ดี ไลน์เด้อค่ะ เพราะว่าทางลูกสาวเพิ่นก็ยากยากค่ะ ก็มีแม่อยู่มาซอย พี่น้องก็ มาซอยอยู่จ้า ก็ตามนั้นเด้อตัวเลขค่ะ สรุปแล้ว ก็เลขห้าสามนี่คือโผล่อยู่แขน แล้วก็ อายุก็คือหกสิบหกย่างเข้าหกสิบเจ็ดเกิดวันที่ยี่สิบสี่กันยายน สองสี่เก้าเก้า บ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าแม่นบ่จ้า บ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าเด้อ แล้วก็ฝาโลงหนึ่งศูนย์เก้า เตียงที่อาจารย์นอนก็คือเตียงหมายเลขสองยี่สิบสองเด้อจ้า ก็ลองเบิ่งค่ะแม่นอาจารย์เพิ่นให้โชคให้หมาน ตามนี้เด้อค่ะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง